สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่ายและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุขนครับ วันนี้ ออกมารออีกนะครับพี่น้องครับมาหาแนวทางนะครับวันนี้ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นเมื่อนี้มาตัดผมครับ มาตัดผมแล้วก็ มาเบิ้งร้านค้า อยู่กลางบ้านมาขมิ้นนะครับ เพื่อนว่ามี เดลิเวอรี่อะไรกันตัดผมพร้อมซักไล่พร้อมแล้วก็เลยมาถือโอกาสถ่ายคลิปเลยนะพี่น้องครับมา
อ๋อร้อย อยู่ซิเลยเนี่ย
ติดตามลุงตู่มากครับว่าเป็นอะไรนะครับเด้อ
โอ้ยขับได้เสยบ่
อืม คน
เยี่ยมขาเล็กนี่คือเนาะ
ตามลุงตู่เบิ้งนะครับเนี่ย คนคนขาคนขาพิการนะครับคือขับรถได้ครับพี่น้องเนี่ย <laughs> สวัสดีครับไอ้น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันก็คุ้ม
ครับที่ไหนนี่คือว่าขาพิการหรือขับรถจากไหนปะนี่
ครับอีกเดียว
ฮะ
อะไรก็ตุ๊
สัมผัสก่อนเอาสัมผัสก่อนเอา
โอ้
ก่อนให้สัมผัสก่อน
อันนี้คนบ้านขมิ้นคือกันครับนี่ครับนี่
นี่ไอ้หลานอยู่นี่บ่
ได้หลาน
โอ้มันแมนอยู่เลย
มันมาซักอะ
เยียบได้เสยบ่เนี่ย
มาเฮือนนี่แหละ
ฮะ
ตอน
โอ้ความสามารถพิเศษครับพี่น้องครับ
มันมาซักอะมาเฮือนนี่ก็ได้หรือว่าแม่ไปซักเฮือนอยู่เฮือน
เมียหลายเลยมีคนงามนี่นี่
แม่นให้แก
แพงอยู่บ่ซั่น
ขาขาพิการสองข้างครับ เวลาเดินกันได้ใช้ไม้นะครับ
มันก็ต้องเบิ่งเบิ่งงานก่อนนะ
ได้ใช้ไม้
บ่
ที่แก่
ไม้ไม้ก็เดินครับพี่น้อง
แพงดอก ทำไมมันแก้ยากมันก็อยู่ในหลักพันนี่แหละ
โอ้เข้าใจเย็บเลย
มันก็คือว่า
<laughs>
ร้านปกติมันร้านมัน
เมียมีแต่คนงามได้เมียเพิ่นนะครับไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
ร้านพัน
คาเซียที่แอลไว้เพิ่นว่าครับ
สักทับให้
อันนี้เซียนไพ่เซียนไฮโลครับนี่ครับ
สักสักทับสักทับมันเทียบ
เล่นไพ่กับโกงเก้งไฮโลโกงเก้งครับนี่ครับนี่สายาเบิ้งนะครับนี่
เบิ่งหน้าแล้วก็สิบ่เล่นนำ
เบิ้งหน้าไว้ขันมาบ้าขมิ้นมาเล่นไพ่ไฮโลเจอแล้วโกงหมดนะครับนี่ครับนี่
คู่กรณีอยู่ใส่มันติดตามมาเด้อ
<laughs>
คู่กรณีอยู่ใส่มาติดตามมาเด้อตั้งแต่สมัยสิบยี่สิบปีก่อน
โอ้ ไม่ธรรมดาว่าขาพิการนะครับรถได้เสยเลย
มันอยู่บ้านเลยอย่างนี้
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เออมาอยู่บ้านอะไร
อ้าวสวัสดีเจ้าของร้านใช่ไหมครับอันนี้มาครับเจ้าของร้านนะครับ
พูดเจ้าของร้าน
อ้าวหน้าตาขึ้นเหมือนคนบ้าขมิ้นสวัสดีครับชื่ออะไรครับนี่ครับ
ฝนค่ะ
ชื่อฝน
ค่ะ
เป็น
ฝน เป็นแฟนจิ้งหรีด
เป็น โอ้แฟนพี่จิ้งหรีดมาอยู่มาขมิ้น
ค่ะ
โอ้แตะกอนอยู่ไหนนะครับ
อยู่เอออยู่สมุทรปราการ
สมุทรปราการโอ้ช่วงโควิดก็เลยย้ายขึ้นมานี่
หนีโควิด หนีโควิดมาก็เลยมาทำร้านกาแฟ
มาอยู่นี่นานแล้วยังครับเนี่ย
ได้สองเดือนค่ะ
สองเดือนแล้วโอ้
สองเดือนนิดนิด
อันนี้กับลุงตู่กับ
ฮะ
เพิ่งออกจากบ้านได้นะก็เลยมาเลาะดูบ้านนะครับ อาได้ยินข่าวว่าทำอาหารส่งด้วยป่ะครับเนี่ย
ค่ะทำอาหารตามสั่งแล้วก็เมนูน้ำโอ้ยัง
พูดภาษาผู้ไทยเป็นหรือยัง <laughs>
ยังเลยแต่ฟังรู้เรื่อง
เออ
สามพันห้า
มีอะไรบ้างในเมนูเนี่ย
ค่ะก็จะมีเมนูพวกผัดกะเพรานี่แหละค่ะ
โอ้
ต้มยำ
เดลิเวอรี่ได้ไหมส่งได้ไหมเนี่ยโอ
ค่ะส่งได้ค่ะ
้ โอ้มีหลายอย่างครับพี่น้อง
คนส่งอยู่นู่น
แสดงว่าลุงตู่ต้องเอาเบอร์โทรไว้ซะแล้วเนี่ยครับเนี่ยไม่ต้องออกจากบ้านแล้วนะขี้เกียจทำข้าวเนี่ย
จ้า
แพงไหมครับเนี่ยครับครับกับข้าวเนี่ย
ข้าวกับข้าว
ข้าวกล่องกล่องเท่าไหร่ครับ
ข้าวสามสิบบาท
กล่องละสามสิบ
ใช่ ค่ะสามสิบราดข้าว
แล้วอาหารเป็นชุดล่ะ
เป็นชุดก็สี่สิบห้าสิบแล้วแต่ค่ะแล้วแต่สั่งสี่สิบก็ได้ห้าสิบก็ได้
อืม โอ้ ได้ได้ไปเรียนไหมหรือว่าทำเองเลยเนี่ย
<laughs> ทำเองนี่แหละค่ะหัดทำฝึกทำ
อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็ทำเองเลยบอก
ค่ะอันนี้ก็ฝึกทำอันนี้ก็จะ
โอ้
ป้าเขาทำอยู่แล้วค่ะ ทำอยู่
เออ
สกล
อ่า
อยู่มหาลัยสกลนะคะ
ครับ
เขามีร้านร้านกาแฟอยู่ตรงนั้นเหมือนกันเขาชงอยู่แล้วก็
อันอันเดียว
โอ
เลยมาสอนทำ
คนนึง้คนนึงตาเลย
ขายดีไหมครับเนี่ยขายดีไหมเนี่ย
ก็เลยเป็นเร็ว ก็ได้อยู่ค่ะก็พอได้
พอได้อยู่ใช่ไหม
พอได้ทำ
ที่เขามาต่อมา
ค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
พอได้พอไม่เหงา
แล้ว
เออ เดี๋ยวจะได้ขอเบอร์โทรไว้แล้วนะครับเนี่ย
ค่ะมาเลย
เดลิเวอรี่ครับสุดยอดสุดยอดแซ่บอยู่เวลาแซ่บเวลา
ค่ะ แซ่บปะล่ะ
<laughs>
แซ่บไหมหนูถามคนโน้ตนะ
อร่อยไหมแซ่บไหม
ถามถาม
โอ้ร้านอะไรครับชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
ร้าน
กาแฟสดมุมบ้าน
กาแฟสดค่ะ
ร้านกาแฟสด
กาแฟสดมุมบ้าน
ค่ะนี่สัมภาษณ์คนโน้ตนะ
หนุ่มบ้าน โอ้ขาเปไปแล้วพี่น้องขาเปไปแล้วครับ
ไปแล้ว
ช่วยกันนะผิดกฎหมายอยู่คนขาเปครับรถนะครับนี่ <laughs> อันนี้ผมเจ้าของร้านนะ
ครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับเนี่ยแนะนำตัวนะครับ
เอ่อผม
อันนี้เป็นลูกจ้าง
ชื่อชื่อชื่อจิ้งครับบ้าน
ชื่อจริง
อยู่บ้านขมิ้นครับเออบ้านขมิ้น
ชื่อว่าขมิ้นเนาะ
นี่โควิดมาครับ มาได้สองเดือนแล้วครับ มาได้สองเดือน
แต่ก่อนอยู่กรุงกรุงเทพเฮ็ดงานหยัง
แต่ก่อนอยู่สมุทรปราการครับ เลี้ยงลูกแล้วก็ทำงานเอ่อเป็นช่างเหล็กครับ ช่างเหล็ก ช่างเหล็ก
อ๋อ
แล้วก็พ่อบ้าน
ย้ายขึ้นมาอยู่นี่นะผมหรือจะลงไปอีกวะเนี่ย
สักลาย ไม่ลงแล้วครับ
มันอยู่บ้านเลยบ่
ครับ
โอ
ตั้งใจมาอยู่บ้านแล้ว
้ อืม
ตั้งใจมาอยู่บ้าน เพราะว่า ทิ้งทุกอย่าง อยู่กรุงเทพแล้วนะ
เออ
สิกลับมาอยู่บ้านเฮา
ซักไล่ก็ซักไล่เป็น
สักลายก็เป็นอยู่ครับก็เพราะ
ราคาเป็นไงราคาย่อมเยาหรือว่าราคาแพงอยู่บ่
ราคากับราคากันเองครับ
บ่
ราคากันเอง เพราะว่าคิด คือใส่สมัยเจ้าของยักษ์สักลาย
อืม
เงินก็มีน้อยอะนะแต่ว่า
อืม
ไปซักอยู่ร้านแล้ว ราคามันสู้บ่ไหวอะนะ
อืม
ก็เลยต้องเป็นช่างซักเอง
ซักงามอยู่บ่ล่ะ
ก็ ผมก็กำลัง
เมื่ออาชีพบ่น่ะผ่านอยู่บ่เนี่ย
การันตีบ่ได้ครับ ลูกค้าเป็นคนบอกอย่างเดียว
แม่นบ่
ให้ลูกค้าเป็นคนบอก
คือได้ยินข่าวว่านักดนตรีไปซักนำผู้ใดก็ว่านักดนตรีดังๆนะ
อ๋ออ๋อ นักดนตรีอ๋ออาจารย์สมชายไงครับ สมชายไงคนโคราช
อันเพื่อเพื่อชีวิตนั่นบ่
เพื่อชีวิตครับ
เอาเฮ็ดจังได๋คือรู้จักกับเพิ่นบัดนี้
อ๋อพอดีเอ่อมีน้องคนหนึ่งไอ้ ลิฟครับลิฟผมจักกันกับ หมู่ของสมชายไง แล้วคนนี้
อ๋อ
หมู่ของสมชายไงนั้นมามามาสักลายกับผม
อ่า
มาสักแล้วทีนี้เอ่อ คุยกันถือข้อกะคุยกันเป็นพี่เป็นน้องกัน อันนี้มันก็เลย
อ๋อ
บอกว่าเพิ่นเป็นหมู่สมชายไง
อืม
ก็เลยแนะนำกันมา
โอ้แสดงว่าฝีมือดีอยู่ได้อยู่เนาะ
ก็เลย ก็
อยู่บ้านอยู่บ้านขมิ้นนี่มีคนซักนำจักคนแล้วเนี่ย
บ้านขมิ้นบอกโอ้ ลาย เอาเป็นลายดีกว่าครับ <laughs> เพราะบางคนบางคนกับคนนึงก็ซักสามสี่ลายสองสามลายอะนะ
เออ เออโอ้
เรายุ่งเทพมันก็ เกือบเป็นร้อยอยู่ได้ครับ
บ่
ร้อยร้อยลายแต่ไม่เป็นร้อยคนเลย
โอ้ร้อยไร่
ครับ
โอ้
มันการเน้นความสะอาดแล้วก็เน้นเรื่องราคา
อืม
เน้นเรื่องราคา ถ้าคนบ่มีเงินอีหลีก็มาคุยกันดีๆก็
อืม
ลดให้ถ้าใครมีผู้ใดมี
โอ้เด็กเบื้องเงินเดี๋ยวเราอ่านเพื่อบางทีมีคนสนใจจักซักแบบ อยู่ไกลๆเขาอาจสิมานะเนาะ
หรือว่าผู้ใด
บ่มีบ่มีภาพให้เบิ่งนี่บ่เนาะโอ้ย
มีก็มีอยู่ครับภาพครับ
ที่ที่ซักแล้วเห็นไหม
มีอยู่ครับ
สุดแล้วเอาเบิ่งดูห้างเด้อพัด
เอ่อมันอยู่โทรศัพท์นะครับครับ
เออก็เปิดเบิ่งดู อัน
เออ
โอ้สักลายก็มีนะครับราคาก็ดีเลยเอาสมมติว่าลายเต็มเต็มลังเนี่ยเท่าไหร่ได้เต็มลังนี่
เต็มรางสองหมื่นครับ สองหมื่นคุยสองหมื่นคุยได้
โอ้โหเต็มลังเลยวะ
ไอ้สองหมื่นคุยได้
เอาลายแขนเด้อ
แขนแขนก็มันอยู่มันอยู่น้ำเอ่อ
เอาสมมติว่าลายเอาสมมติว่าลายอยู่แขนประมาณเท่าไหร่เดี๋ยว
บางทีกับบ่กล้าบอกออกอากาศนะครับยัน
บ่ มันแพงบ่เลย
บ่ยันยันยันไอ้สั่งคนอื่นยันเขาแอนตี้ฮะนะ
มันเป็นหยังแถวเสียบ้านนอกเฮาเนาะ
บอกบางทีมันอันนั้นนะครับเดี๋ยวถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเอานะครับ
ทางไหนเขาไปย่านแพงเขาบ่กล้ามาเด้บัดนี้นะ
ก็คำเดียวครับบ่แพงครับราคากันเอง เพราะบางที่บางที่ก็
<laughs>
มันมาออกสื่ออะไรเนาะ
หึ
เรื่องราคา
แม่นบ่
ครับบางที่มันเราออกสื่ออะไรเพราะ ราคามัน บางทีก็เป็นความลับนะ
บ่
ถ้าเจ้าคงจักต้องคุยกันเองนะ
เออ <laughs> โทรคุยเลยเนาะ
ต้องคุยหรือว่าติดตาม Facebook ก็ได้ครับ
ผู้ใดอยู่ใกล้บ้านขมิ้นนะพี่น้องเด้อใครจะซักล่าจากกันเองครับ
ก็อันนี้ก็ประมาณนี้
มาเดี๋ยวลุงตู้จะพามาซักนี่อันนี้ประมาณเท่าไหร่อันนี้ซักเองมั้เนี่ย
อันนี้ซักเองครับ
เดี๋ยวเราจะพานะ
ยกเว้นอักขระ
โอ้ฝีมือตัวนี่เท่าไหร่รูปนี่
รูปนี้บอก ก็รักรักหมื่นครับ
สมัยสมัย สมัยนั้นเนาะ
รักหมื่นครับเพิ่งสองสองปีครับภาพนี้
อ๋อเอาภาพใหม่เอาภาพใหม่ มันแม่ไปรักเอาภาพคนอื่นมาบ่ดิของตัวเองตัวตัวเองอีหลีบ่ดิ
โอ้ เพราะว่างานผมซักเสร็จปุ๊บผมจะลงเอ่อ Facebook เลยครับ
โอ้
อันนี้อันนี้เป็นเป็นงานแกครับอันนี้งานแก
ใส่
งานแกของคนในบ้านนี่แหละครับ
โอ
คนไป้เฮ็ดงานกรุงเทพนะ
ฝีมือตัวนี่รายการรายการนี่
เป็นงานแกครับอันนี้
มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดจักซักไล่นะครับมาหาลุงตู้ลุงตู้เราพามาซักเด้อ
อันนี้ อันนี้
ราคาเป็นกันเองครับอาจารย์นะ
ราคากันเองอันนี้ครับสมชายใหญ่ครับ
สมใจใหญ่ บูชิว
ปูชิวนะสมชายใหญ่ซัก
เอาเพิ่นเพิ่นมาซักอีหยัง
อันนี้ลายแรกที่ซักให้เพิ่นปูชิว
เพิ่นเพิ่นมักแบบนี้
ครับแล้วก็
อ๋อ
อันนี้ อันนี้ยืนยันว่ารู้จักกันนะ
เออ
ตอนซักให้เพิ่นนี่ครับที่ซักให้แต่ยังบ่เสร็จ
ภาพเป็นอย่างเพิ่นภาพซักภาพนี้เลยบ่
เป็นปกเทปอัลบั้มชุดแรกของเพิ่นครับ ที่อยู่กับรถไฟดนตรี
อ๋อ เออ
นะครับสมชายใหญ่ คือสิบ่มีผู้ใดอยากซักปกเทปของผู้อื่นใส่หลังเจ้าของนะ
อืม
เนี่ยนี่สมชายใหญ่แต่ว่าเพิ่น
เสร็จแล้วบ่นี่
ยังบ่เสร็จครับนี่นี่มันเป็นเป็นเอ่อ
มันมันเจ็บเพิ่นจังได
เวลาบ่มีบ่มีเวลานะครับเนี่ยเป็นปกอัลบั้มไอ้ปกอัลบั้ม
อ๋อ เออ
ปกเทปปกม้วนเทปสมัยตะเก้าเนาะเป็นม้วนเทป
อ่า โอ้
นี่ก็ประมาณสามปีครับ
อืม
สามปี ประมาณสามปี
คือแน่นอนแต่ว่า
เป็นปกเทปเป็นปกเทป
ซักแล้วสิเป็นจังซี่แม่นบ่
ก็ใกล้เคียงครับ
อืม
ก็อาจสิบ่เป๊ะปานใด
อ่า
เพราะงานสักกับงานนั้นมันก็
โอ้
มีความเพี้ยนกันนิดนึงนะ
รับอาจารย์นักดนตรี ปูชิวมาซักมันไม่ธรรมดาและสมใจง่ายนะครับโอ้แสดงว่าเชื่อใจได้ครับเนี่ย
นี่ก็ งามบ่งามผมก็
อันนี้ภาพแคบบ่
อันนี้งานงานไอ้นั้นครับ
งานศิลป์
ไอ้เคยมางานหรอวะสร้างสักบ่รู้จักงานในบ้านนี่
อืม
งานสามมิตินะครับพวกงานเงางานสามมิติ
โอ้ ได้การได้การครับ ตัดผมมาจะ
ผมก็ฝึกเองครับฝึกใน YouTube นี่แหละครับครับ
อันนี้ก็เห็นนั่น เด็กน้อยหลานสี่คนนะนะในท้ายคลิปไม่ได้เห็นว่า <laughs> เขามาตัดนำนะ โอ้มันคือเรื่องการเนี่ยบ่ฮู้จักว่าตัดผมได้เนี่ย
ครับ
ก็เลยก็เลยวันนี้สิมาลองตัดผมมึงพี่น้องว่าสิเป็นจังไดครับ
ตัดผมตัดผมมันก็ งั้น <coughs> หาใน YouTube นั่นแหละครับนี่ครับสมชายไง้หน้าตามันก็เปลี่ยนไปเนาะตามยุคตามสมัย
โอ อ้าวโอเคพี่น้องครับผู้ใดจะซักนะติดต่อมาได้เด้อ
ครับ ราคากันเองครับ
อืมใส่
ถ้าบอกถ้าบอกมามาจากซองลุงตู่ก็ได้ราคาพิเศษครับ
เออเดี๋ยวเราพามาเลยครับนี่ครับนี่ในการนี่ใครมีเวลาได้มาซักนะครับเนี่ย
เดี๋ยว อืมถ้าติดต่อมาทางสองลุงตู่เดี๋ยวสิให้ราคาพิเศษนะครับเด้อ
อืม อืมสุดยอดสุดยอดสุดยอดเนี่ย
ครับ
อยู่ใส่ร้านตัดผมอยู่ใส่แล้วป่ะเนี่ย
ร้านตัดผมเอ่อตอนนี้ยังบ่ฐานยังยังยังบ่พร้อมแต่ว่า
จำนวนเอส
ตามมีตามเกิดซะก่อนครับ
<laughs> อันนี้ซื้อว่าจะเลิกกว่านี้ว่าไปอยู่บ้านลาย อันไม่ได้เห็นคุณจ้างมาซื้อเลยอันนี้ก็บาคามินนะ
อาตีเหรอ
ดี
ซื้ออะไรไอ้ตี้อันนี้เด้อันนี้เด้
อาที่
อันนี้ยายอึ่ง
ยายอึ้งโอ้
ป้าเอิงป้าเอิงป้าเอิ
เออเออเออ
เกิดในนี้
ง
อันนี้เด้อันนี้เด้
โกโม
โอ้โห น้องน้องอามันวะ โอ
อื้ ม
อันนี้เด้ลูกไส้จิงรีดบ่
ใช่จูกัสครับ
ซื้อซื้อว่าอะไร
จูกัสครับ
จูกัด เอา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้สำนี้ก่อนนะครับเด้อลุงตู่ตัดผมก่อนตัดผมแล้วก็สิไปออกกำลังกายต่อได้ไหมนะครับเดี๋ยวไปน้ำกันนี่นะครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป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 
ดีค่ะ